สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ ก็จะมา รีวิว เป็นหลวงปู่ทวด ตัวนี้หลวงปู่ทวดองค์สีดำนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนาะเป็นเนื้อว่าน แต่ผมเองก็ไม่ทราบที่มานะครับว่าเป็น หลวงปู่ทวดที่ สร้างที่วัดไหนเนาะ นี่แหละครับ เป็น หลวงปู่ทวดสร้างวัดไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่คือเนื้อนี่แห้งนะครับ แห้งมากด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกใต้ฐานนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างที่วัดไหน ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้ นะครับ เป็นหลวงปู่ทวด นะครับ มีอยู่ด้วยกัน7องค์นะครับ ถ้ามี FC ท่านไหนที่พอจะทราบว่าเนี่ยสร้างที่วัดไหน แล้วก็ เกจิหรือว่าใครเป็นคนสร้าง บอกได้นะครับเพราะว่านี่ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็น หลวงปู่ทวดที่สร้างที่ไหนนะครับเนาะ นี่ครับ ฝังตะกรุดครับ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นตะกรุดทองแดง ฝังตะกรุดดอกหนึ่งด้านหลังก็จะเป็นแบบประมาณนี้ใช้ เป็นรอยมือครับรอยนิ้วมือกด ด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเป็นรอยนิ้วมือที่กดลงไปเนาะ นะครับเป็นหลวงปู่ทวด เนี่ยก็ ให้ดู ตรงนี้เนาะ แล้วก็ ข้างล่างนี้ องค์นี้ครับ องค์นี้เป็น พระสิวลีหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับเป็นพระสิวลีนะครับแต่ว่าเป็นหลวงปู่ทวด พระสิวลีหลวงปู่ทวด นี่ก็มีอยู่2องค์ อยู่ด้านล่างอีกองค์หนึ่ง นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันตัวนี้ สร้างที่ วัดปราสาทนะครับวัดปราสาทบุญญาวาส แถวแถวถนนสามเสนนะครับ ด้านหลัง ตรง สุดทางของถนนสุโขทัยครับตรงท่าน้ำสามเสน ครับตรงสามเสนนะครับ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลวชิระ วัดปราสาทบุญญาวาส เนี่ยครับเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด เป็นพระศิวลีนะครับ ก็เป็นอีก มันเป็นก็คือเป็น ศิวลีหลวงปู่ทวดรุ่นหลังๆนี่แหละครับรุ่นใหม่ๆแต่ก็หลายปีละที่เก็บไว้ ก็เอามาให้ดูเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนเนาะแต่ว่าเนื้อก็สวยครับ แห้งสวย ครับเป็นเนี่ยออกลีๆเป็นพระศิวลีเนาะ รุ่น ไม่ทราบรุ่นเหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ ครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับองค์นี้ก็เป็น ศิวลีหลวงปู่ทวดเหมือนกัน ครับ เป็นพระศิวลีหลวงปู่ทวด สวยครับนี่ก็สวยเป็นอีกพระอีกองค์หนึ่งที่ จัดว่าสวย ก็คือ สร้างที่วัด ประสาทบุญญาวาสถนนสามเสนนะครับ ถนนสามเสน เนื้อก็ออกสี ขาวๆก็มีมวลสารที่เป็นดำๆนี่คือมวลสารนะครับ มวลสารก็เยอะพอสมควร เนี่ยนะครับ ก็เอามาให้ดู ตัวนี้รู้ที่มาที่ไป คือสร้างที่วัดปราสาทเนาะ ผมอยากจะทราบนี่ฮะอยากจะทราบนี่เลยก็ เนี่ยนะครับ ก็องค์สีดำเนี่ยฮะ7 องค์เนี่ย ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงปู่ทวดที่สร้างที่ไหนนะครับเนาะแต่เนื้อแห้งแข็งแบบออกมันๆนะครับ คือเนื้อแบบ เนื้อว่าน แบบด้านๆยังไงก็ไม่รู้แต่ก็คือแห้งแกร่งเลยนะครับ แกร่งคล้ายๆหินเลย แห้งมาก ถ้าเคาะนี่ดังปิ้งๆเลยนะครับเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าสร้างที่ไหนเนาะ นะครับ ด้านใต้ฐานก็จะเป็น ฝังตะกรุด จะมีทุกองค์นะครับฝังตะกรุด นี่ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ ก็ เอามาให้ดูนะครับว่าเป็น พระอะไรยังไง ก็คือหลวงปู่ทวดผมเป็นคนที่ชอบสะสมถ้า FC ท่านไหนรู้ก็ ฝาก คอมเมนต์เข้ามาให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ